สวัสดีครับพบกับเพจมิตซูป้ายแดงเซลแจ็คนะครับวันนี้จะพามาดูแคมเปญเจ้า XPANDER Cross นะครับเป็นตัวน้ำมันนะครับคันนี้ฟรีดาวน์พร้อมเงินกลับบ้านอีก สองหมื่น บาทนะครับและแต่งเต็มแบบนี้ครับไปดูกันครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างครับไปชมกันครับ มาเริ่มจากด้านหน้าเลยครับตัวนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิกของไฮคูบาโวรับประกันหลุดร่อนพองถึง เจ็ด ปีนะครับถัดมาครับเป็นโลโก้ XPANDER Cross นะครับคันนี้ติดตั้งเป็นสีดำนะครับถัดมาครับเป็นกระจังหน้าแต่งทรงซี่นะครับตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็ชุดสเกิร์ตรอบคันคันนี้เป็นของ Sport Rider M นะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light ในตัวนะครับผม ด้านข้างติดตั้งคิ้วกันศาสตร์เพิ่มเติมให้ถึง สี่ จุดนะครับมาพร้อมเบ้ากันรอยมือเปิด Kevlar นะครับตัวนี้ป้องกันรอยได้ดีขนาดเปิดรถนะครับสเกิร์ตด้านข้างยังเป็นของสำนักแต่ง Sport Rider M เช่นเคยครับมาพร้อมขีบดำแดงนะครับเพิ่มความสวยงามและลงตัวสำหรับเจ้า XPANDER Cross คันนี้ครับด้านหลังเป็นชุดแต่งของ Sport Rider M นะครับท่อคู่ทรงเหลี่ยมมาพร้อมโลโก้ของสำนักแต่ง Sport Rider M นะครับพร้อมติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดเพิ่มความปลอดภัยขณะถอยจอดให้อีกครับภายในติดตั้ง scuff plate กันรอยขนาดขึ้นรถให้อีก สี่ จุดนะครับด้านในติดตั้งจอ Android ขนาด สิบ นิ้วรองรับกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้อีกครับด้านหลังยังติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายขณะใช้งานอีกครับเป็นไงบ้างครับกับโปรโมชั่นเจ้า XPANDER Cross น้ำมันนะครับกับแคมเปญฟรีดาวน์แถมเงินกลับบ้านอีก สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็ชุดแต่งตามที่แจ็คแจ้งไปเบื้องต้นเลยครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า หก สอง แปด ศูนย์ เก้า ครับหรือทัก inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.